ทุกท่านนะฮะ
โอ้ยคลิปนี้ดีครับมีคนเปิดคลิปให้
พบกับผมแซมวิ่งนะพี่น้อง
เฮ้ยบอแมนเซ็นเซอร์เอาออกอันนี้
มาแล้วเสียงรถมาแล้ว
ถ่าเป็นชั่วโมงครับผม
ขาเป็นตะคริวเลยนะพี่น้อง
รับไป2 ตื่นแล้วครับ
นั่งกันจนขาเป็นตะคริวเลยนะ
สวัสดีครับผมอยู่กับผมครับหมูน้อยร้อยท่อนะครับ
โอเท่นี่บ่ครับ
เดี๋ยวมาดูครับ เอาเทตรงไหนทางพุ่นบ่ โอ้ ตามไปดูครับ นี่ ทีมงาน ซับสกุลนาครับ มีแต่รถแต่งเลย
ใจมันครับ
โอ้ เดี๋ยวมีช็อตเด็ดครับงานนี้
อีกอีกอีก
ทางเลยทางเลย
เอออีกอีกเออ อีก
งอ
โอ้สำนีบ่
นี่แหละให้รถมันดันไปเพราะว่ามันโล
ถอยไปนิดนึงก่อนครับ
<laughs> กองเชียร์นี่
ถอยไปอีก
ทีมงานรถแต่ง รถแต่งรถแต่ง โอ้ ควันดำควันดำ ตูดดำทำเต็ม ไว้สเปคเซมเลย
ได้เกียรติตรงนี้
เดี๋ยวมาดูรถไถบ้างครับ L 5018ครับ เสียงท่อนี้ลั่นๆเลย โอ้ มันคือดังแท้ ห่วย
โอ้
อย่าส้นเด้อครับหัวหน้า
โหดีดีดี
ห่วย เดี๋ยวหนีก่อนครับ
หลายช่วงแล้วพี่น้องตรงนี้
ลั่นจริงลั่นจริงคันนี้ โอ้โห เสียงสะใจมากเลยครับ มาแล้วครับ สายม่วงสายม่วง โอ้ อันนี้หม้อใหญ่นะ ฝุ่นนี่เงาวับเลยครับ สปอตไลท์จัดเต็ม วันนี้เรามาไกลครับนี่มากับแซมแลนด์ เอาเขาไปทางนี้ดิ
แก้วแก้วเฮ้ยเขียวแล้ว
นี่ก็เท่านี้นี่
สอง คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
งานหน้าฝนก็จะ
ฝนตก
ลำบากหน่อยครับฝนตกก็ต้องมาแต่งทาง โอ้ ลั่นจริงๆเลยชอบเสียงนี้มากเลยครับ แล้วต้องไปจัดบ้างแล้ว <laughs> ตรงนี้40เที่ยวครับ เพิ่งจะได้8เที่ยว โซ่ยังกันครับสองคนนั้นครับ เอามาอีกแล้วครับ เจ้าเขียวเหนียวซับ นะ นี่รถเสี่ยตั้มครับ หน้ายักษ์ JO 74เย้ ขอลั่นๆหน่อยครับ เอา ลั่นหน่อยลั่นหน่อย จัดจัดจัดเหยียบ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 โอ้
ทำนั่นละทำนั่นละโอ้
โอ้ยเรียบร้อย
ยากครับ
รถไถไปใส่ละรถไถอ่ะ
โอ้ ยกถอยไปอีกถอยไปอีกก็ได้
<laughs> นี่ละรถสีเขียวๆมักเป็นสีละ
สุดยอดสุดยอด
สีเขียวสีเขียวอันนี้สีเขียวคือกันนี่คือเป็นคือกัน
เอา
<laughs> เอาละก่อน
เอาเอาเองเอาเองเอา
<laughs>
เอาไม่ไหวแล้วครับ
ลงทุนเพื่อ
โอ้
ลูกชายมากเกินไปหรือเปล่า
ย สุดยอดดีว่ะ
แซมไปดีดท้ายไหมแซม
ไม่จมก็ให้มันจมนะ
เอาอีกแล้วครับพี่น้อง
<laughs>
ถูกใจถูกใจผมครับโอ้ยมาค่ะอย่าผมมีคลิปอ๋ออย่าผมมีคลิป
โอ้ได้ช็อตเด็ดพอดีเลย
ครับโอ้ยสุดยอดเลยรถไถไปว่าหัน
รถไถไปใส่ล่ะ
จ้า
รถไถไปใส่ล่ะ ตายหาเลยแบบนี้
คุณแม่บอกว่า
รถไถไปว่าหันนี่
เพื่อ
เอาตายฮาแล้วครับ เอาเฮ็ดยังไงเนี่ย
ไม่ยัดดาก
ไม่ยัดบอก
อะไรคือไม้ยัดดาบ
เอาเมื่อยแล้วครับ
รถไถไปว่าไงนะ
ไปแล้ว ได้เกียร์รถไถได้เกียร์
เมื่อยเลยป่ะ
เมื่อย
ไอ้ขี้ไหมแซ่บกูสามารถหา
โอ้
นี่ครับต้องใช้ไม้ครับ
นี่ครับสุดยอดเลยครับเสียตามครับ
ต้องแบ่งกันได้คลิปเนี่ย
<laughs> หันก็ละครึ่ง
อาหารก็ละเครื่องวะ
เอ้า มองรถไถจมเลย
เดี๋ยวนะ
แล้วสิถอยมายังคักแท้
โอ้การยันเพราะว่าที่ไก่
โอ้
โอ้ย
ย ย่านรถไถเปลืองน้ำมัน
รถไถเพราะว่าไก่ด้วย
โอ้นี่ครับทำเองเลยนะรถไถไม่อยู่นี่เราต้องทำเอง ต้องสู้เองในวันขอบคุณพระเจ้าจ้า
รถไถไปใส่ปะ
จ้า
ตายหาเลย
ตายฮาเลยครับ
รีบจอบไปไหนนะ
ฮะ
รีบจอบไปไหน
หยิบจอบ
แย่เลยเสียตั้มเตลิดนิดเดียวครับรถมันแห้งครับเตะเบรกบ่ทันครับ
ทำไงได้เนาะรถมันแรง
ขนาดเหยียบเบรกไว้ได้นี่มันยังเตลิดมาหอดป่านนี่
ไม่เนาะพูนต้องถอยไปหอดพุ่น
อย่าเบรกไปไกล
<laughs> คันว่าเหยียบเบรกไว้นี่พูดแล้วหอดบ้านเขาพูดแล้ว
รถแห้งมาจังซี่ล่ะ
โอ้ยมากันหลายซองเลย
มาเอาขั้นเขียวจมนี่ละ
นี่ล่ะมาแล้ว ให้ถอยค่อยๆ
แซมเหยียบใส่เหยียบใส่
ว่าตัวไหนวะ
เสียงรถนี่อัดอย่างเดียวเลยเสียงรถนี่
เอาเลยเอาเลย แก้วแก้วแหละ
คนเชียร์เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งก่อน ไฟดาบไฟจะมองหลัง
นี่จะโบกลงโบกลงนี่
ถึงไป จอบมาแล้วครับจอบมาแล้ว
โอ้ยังดีครับคันนี้มีตะขอครับ โอ้โห ตะแคงเลย
ออกงานมือแรกวะครับ ออกงานมือแรกวะ
รถกำลังมาเรียนเนี่ย
กำลังมาเรียน
เอาแซมไปก่อซอยเพื่อนแน่ นั่นเหยียบโซ่แล้วนั่น
นี่
อย่าผมมีคลิปไห้
อ๋ออย่าผมมีคลิปไห้ครับ
แต่สิว่าโอ้ยภาษารถแลนเขาแลนออกมันบ่มีหยังหนาเบิ่งเนาะ
แมนครับแมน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 ไอ้คิดถึงแล้วไอ้จังรอบเด้อ
ว่าแบ่งกันคนละครึ่งเนี่ย
อ๋อแบ่งกันคนละครึ่ง ไม่ต้องจมดอกไก่
อ่ะ โอเคครับ โอเคมา เดี๋ยวมาลากกันดูนะครับ รายการแล้ว อ่ะ จวด รถไถเดินหอบครับ เอา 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 โอ้ยไม่ขึ้นนะพี่น้อง มันจมลึกอ่ะ เอาหลักขึ้นมาหลักเลย
ดันเกียร์ไหนล่ะ ดันไปสโลว์เด้อ
ไปลองใหม่ อีกสักตั้งครับ เอา รถไถนี่ตะกุยถนนจนเป็นหลุมแล้วครับ เดี๋ยวมาแก้ปัญหากันใหม่ครับ ก็ <coughs> อย่าลืมกดติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกัน EP 2 ครับผม สวัสดีครับ